นี่ ก็ไปโกนมาเรียบร้อยแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่นิดนึงอะนะ ก็แบบว่าตะกี้ก็ เอ่ออยู่ในห้องน้ำแล้วไอ้น้ำมันก็เกาะกระจกนะมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> ก็แบบโกนตามมีตามเกิดไป แต่แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง <laughs> ก็น่าจะดูโทรมน้อยลงกว่าเดิมนิดนึง อืม แบบ หน้ามันจะดูแปลกๆไปไหมเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วต้องมาดูหน่อยดีกว่า ก็นะ พรุ่งนี้ก็ เปิดเทอมแล้วแหมเราเป็นการ โกนหนวด รับเปิดเทอมวันหยุดฤดูหนาวหมดเรียบร้อยแล้ว อ่าหมดเร็วมากเลย นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวก็กลับไปเจอเพื่อนๆ ที่เรียนมาด้วยกัน ก็คิดว่าพวกนั้นก็คงคงจะไม่โดนแยกห้องกันเนาะเพราะว่าทุกคนก็ดูทำคะแนนสอบไปเท่ากันหมดอะ โอเค ไว้เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ โอเค บายเจอกัน